สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมที่ใน Online Station Scoop กันอีกครั้งนะครับ ก็เปิดเผยหน้าตาออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเหล่าลูกเรือสมาชิกของกลุ่มหมวกฟาง หลังจาก Netflix นั้นประกาศเดินหน้าโปรเจกต์ One Piece ฉบับคนแสดงไป แน่นอนครับว่าหลังจากที่เปิดเผยหน้าตาเหล่านักแสดงไปนั้น ก็สร้างเสียงฮือฮาให้กับเหล่าแฟนคลับ One Piece กันอย่างมากมายเลยทีเดียว และก็เป็นการนำมาซึ่งคอมเมนต์ต่างๆ ที่ทั้งชอบและไม่ชอบนักแสดงชุดนี้ด้วยล่ะฮะ ซึ่งนักแสดงที่จะมารับบทเป็นเหล่าลูกเรือของกลุ่มหมวกฟางนั้นนะครับ อย่างที่หลายคนครับได้เคยคาดการณ์กันเอาไว้ว่า หากมีการสร้างวันพีชคนแสดงจริง เหล่าลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นน่าจะต้องมาจากหลายสัญชาติเป็นแน่ ซึ่งก็ตรงตามคาดครับ เพราะนักแสดงแต่ละคนที่คัดมานั้น ล้วนมีเอกลักษณ์และสัญชาติที่หลากหลายกันเลยทีเดียว มาเริ่มกันที่ตัวเอกอย่างมังกี้ดีลูฟี่ที่จะรับบทโดยอินากิโกโดยนักแสดงหนุ่มวัย สิบแปด ปีสัญชาติเม็กซิโก ที่เคยฝากผลงานกับทาง Netflix ไว้อย่าง Who Killed Sara ต่อกันที่นักดาบหัวมอส โลโรนาโซโล ที่จะรับบทโดยแม็กเคนยู นักแสดงหนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปีสัญชาติญี่ปุ่น ที่ตัวเขานะครับเคยฝากผลงานไว้กับหนังแนว Liveaction อย่างซามูไรพเนจร รูโรนิเคนชิน Final Chapter ในบทของเอนิชินั่นเองครับ ต่อมาครับกับต้นหนสุดสวยประจำกลุ่มอย่างนามิ ซึ่งจะรับบทโดยนักแสดงสาววัย ยี่สิบแปด ปี สัญชาติอเมริกา อย่างเอมิลี่ลัตที่เคยมีผลงานกับทาง Netflix อย่าง Fear Street นั่นเองฮะ และอีกหนึ่งตัวละครครับที่หลายๆคนนั้นต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า cast นักแสดงมาได้ค่อนข้างดีเลย แม้จะมีจมูกไม่ยาวอย่างอุซบที่จะรับบทโดยเจคอบโรเมโรกิฟสันหนุ่มสัญชาติแอฟริกาอเมริกา ที่เคยมีผลงานกับ Netflix ในเรื่อง Green Leaf และคนสุดท้ายครับกับเชฟขาโหดประจำกลุ่มอย่างซันจิ ซึ่งจะรับบทโดยทัสกาล่านักแสดงหนุ่มสุดเท่วัย ยี่สิบหก ปี สัญชาติเลบานอนอังกฤษคนนี้นั่นเองล่ะฮะ โดยหลังจากที่มีการเผยหน้าตาของเหล่านักแสดงที่จะมารับบทเป็นลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางไปแล้วนะนะฮะ เชื่อได้เลยครับว่าแฟนคลับของวันพีซทั้งหลายก็คงอยากจะฟังความเห็นของผู้สร้างอย่างอาจารย์เออิจิโร่โอดะว่าคิดเห็นอย่างไรกับนักแสดงที่จะมารับบทเป็นตัวละครในการ์ตูนที่ตัวเองสร้างขึ้นมานั่นเอง โดยตัวอาจารย์โอดะฮะ แกก็ได้คอมเมนต์ไว้ใน Twitter ส่วนตัวไว้ดังนี้ครับ
เราได้ร่วมงานกับ Netflix และ Tomorrow Studio ในโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ที่ดัดแปลงมังงะ One Piece ให้เป็นซีรีส์ฮอลลีวูดฉบับคนแสดง มันนานหลายปีแล้วนับตั้งแต่เริ่มประกาศออกไป แต่โปรดวางใจได้ว่าเรายังมีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องกับโปรเจกต์นี้ เรารู้ว่าไม่ใช่เรื่องง่าย ในการทำงานกับผู้คนจากวัฒนธรรมที่แตกต่างกันนี้ แต่ผลลัพธ์ที่ได้มันวิเศษมาก ในตอนนี้เราสามารถประกาศรายชื่อนักแสดงหลักได้แล้ว แต่เราต้องรีบประกาศทันทีก่อนที่มันจะหลุดออกไปเอง โดยนักแสดงเหล่านี้ทั้งหน้าตาท่าทาง ส่วนสูง น้ำเสียง และทักษะการแสดง คนเหล่านี้คือกลุ่มนักแสดงที่จะเป็นกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางของพวกเรา อาจจะใช้เวลาอีกเล็กน้อยในการผลิต แต่เราจะทำให้ดีที่สุดเพื่อส่งมอบผลงานที่เรามั่นใจว่าทุกคนทั่วโลกจะได้เพลิดเพลิน รอฟังอัปเดตเพิ่มเติมในอนาคตได้เลย
ซึ่งนี่นะฮะก็น่าจะพอลดข้อครหาต่างๆของการเลือกนักแสดงไปได้นะครับ เพราะนักแสดงทุกคนต่างผ่านความเห็นชอบจากตัวผู้สร้างอย่างอาจารย์โอดะแล้วทั้งสิ้นนั่นเอง ก็ต้องมารอดูในวิดีโอโปรโมทแรกกันนะครับว่า One Piece ฉบับคนแสดงนี้มันจะออกมามีหน้าตาเป็นอย่างไร งานนี้แฟนๆของกลุ่มหมวกฟางห้ามพลาดโดยประการทั้งปวงเลยล่ะฮะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงกับนักแสดงชุดนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเหมือนเดิมเลยนะฮะ วันนี้ก็หมดเวลาของผมใน Online Station Scoop ลงแล้ว คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ